รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้จะสดสวยป้าปุ้ยขอให้ช่วยกันมีข้าวของใช้คุ้มค่าไม่สิ้นเปลือง มีน่ารักต้นไม้ปลูกไว้ถึงเต็มเมืองเพื่อเป็นร่มเงาให้เราได้พักพิงต้องอย่างฉันกาละแมร์ประหยัดน้ำเป็นประจำไม่เปิดน้ำทิ้งขว้างไปให้เสียฟรี เลิกเถอะนะเปลืองไฟเปิดไฟทิ้งอย่างนี้ไก่จังวันสักทีให้ช่วยช่วยกันมหัศจรรย์เจ็ดตัวโน้ตมาเถอะมาหาโดเรมีที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ทุกคืนวันรวมพลัง โฟร์แองจีไม่มียอมแพ้ ต่อให้ยากแค่ไหนเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อให้โลกนี้ยังฝันใฝ่แองจี้จ้าจ้าดีดา
วันนี้เสนอตอนศึกฟุตบอลสถานโลกตอนจบ
สวัสดีค่ะทุกๆคน ความเดิมตอนที่แล้ว ทีมแชมป์โลกจากโรงเรียนประถมเซี่ยวเล้งยี่ ได้มาท้าแข่งกับทีมโฟร์แองจี้ แต่ในขณะที่ฝึกซ้อมกับอดีตโค้ชเหรียญทองอยู่นั้น ก็มีทีมสี่สาวน้อยผู้ลึกลับ มาท้าประลองตัดหน้าสี่สาวของเราซะแล้วล่ะค่ะ
ไก่จังเฮ้ยไม่เอาเอ้ยเอ้ยนี่น่าทางนี้ทางนี้ส่งมาส่งมา นี่แน่ เฮ้ยนี่ฮ่าฮ่านี่น้อยแน่อย่าแย้มอย่าแย้มฮ่าฮ่า เดี๋ยวต้องดูนี่สักการเถอะ เอ๊ะ
แย่แล้วเลย
ระวังตกหน้าผานะ อ้าว
จุดโทษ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 
เออจุดโทษก็จุดโทษ
เย้ แง่ใช้ลูกนี้ยิงนะครับพี่ใหญ่
อ่าฮะ คอยดู นี่แน่
อันนี้แน่
อ๋อ
เย้ ทำประตูได้ก่อนแล้วเย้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 
จงจำไว้ให้ดีว่าฟุตบอลไม่ได้เป็นแค่กีฬา แต่ฟุตบอลคือชีวิตเฮ้ยชีวิตคือการต่อสู้ เราต้องสู้อย่างมีความหวังฝันให้ไกลไปให้ถึงน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
โค้ชคะพวกเราสู้ไม่ได้แน่ๆเลย
โอ้ยจะมายอมแพ้อะไรกันง่ายๆหรืออยากจะเป็นคนขี้แพ้จำไว้นะว่าการยอมแพ้มันจะทำให้เธอเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าสู้กันเต็มที่ถึงจะแพ้มันก็คือกีฬามันอยู่ที่พวกเธอว่าจะสู้หรือไม่สู้ สู้ไหมสู้ไหม อ่ะดีมาก
อันนี้แน่ เลี้ยงหลบหลีกอย่างเหนือชั้น แจ๋วมาก
ไม่มีทาง
เอ้ยนี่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 
ไปสู้สู้
นี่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 เอ๊ะ
เอ๊ะคุ้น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 นะ
เย้
ไม่เห็นได้เรื่องเลยเลิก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 ใช่ใช่โอ้ยอย่างนี้ไม่เล่นแล้วกลับบ้านดีกว่า
ใช่ใช่ไม่เล่นก็ไม่เล่นโถ่เอ้ย
ใช่ใช่ ไป ไปจริงๆที่แท้ก็เป็นเจ้าพวกเอ็กโซนี่เอง ว่าแล้วเชียวทำไมถึงหน้าตาคุ้นๆนี่เราชนะแล้วเหรอ
คงงั้นมั้ง
ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเงี้ยต่อให้เป็นทีมเซเลงีเราก็ไม่กลัวจริงไหมอ่ะ
จริงเหรอ
ยังไม่รู้ตัวกันอีกเหรอว่าพวกเธอน่ะมีความพร้อมถึงขีดสุดที่จะลงแข่งขันกับทีมแชมป์โลกแล้ว
โอ้โหสุดยอด
อาจจะเป็นเพราะวิธีการสอนแบบซึมลึกพวกเธอก็เลยไม่รู้ตัวนะแต่เชื่อเธอว่ามันจะทำให้พวกเธอกลายเป็นผู้ชนะอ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 ะ
นะเลิศค่ะ พวกเราพร้อมที่จะสู้แล้ว
อ่ะถูกต้องจงแสดงให้ทีมแชมป์โลกนั้นรู้ซะว่าใครกันแน่ที่เป็นที่หนึ่ง
โอ้ my god ถึงเวลาขายหน้าแล้วเหรอเนี่ย
นักพากย์เสียงทองเริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้วนะ
ขอต้อนรับสู่ศึกฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีมเซลลิงกี และทีมโรงเรียนประถมแองจอมกรรมการของเราในวันนี้ครูติ๋ม
ทั้งสองทีมจับมือกันนะจ๊ะ
สวัสดี ดีจ้า สัมผัสมือแล้วเป็นไง ไม่เอ้ยบีบแรงจัง
ประจำตำแหน่งได้
ทำไมทีมนั้นดูดุจังเลยอ่ะ
การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับทีมโรงเรียนประถมแองจอนตรงเข้าสกัดบอลทีมเซลลิงกีหลบได้ โอ้โหส่งบอลข้ามหัวนีน่าไปอย่างสวยงาม
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ชิงเลยชิงเลยชิง
ทีมเซลเลงยี่ยิงประตูนำไปก่อนแล้วครับผม
เออโค้ชครับทีมของเราจะไหวไหมเนี่ยไม่ต้องห่วงเด็กของเราต้องใช้เวลาอุ่นเครื่องแป๊บหนึ่ง
มาอุ่นเครื่องก่อนนี่แน่
โอ้โห สองศูนย์แล้วครับสามศูนย์แล้วครับสี่ศูนย์แล้วครับ
เออแล้วตอนนี้อุ่นเครื่องพอหรือยังครับโค้ชนี่แหละคือแผนล่อเสือออกจากถ้ำ
ย่า ย่า
ผู้รักษาประตูเซียวลังยีออกมาเองเลยเห็นไหมนั่น
ยิงประตูนำห่างไปแล้ว
ล่อเสือออกจากถ้ำอย่างนี้นี่เองแล้วต่อไปจะใช้แผนอะไรล่ะครับไม่บอก <laughs> ปล่อยให้งง
ตอนนี้ทีมซิลเลงยี่ทำประตูนำอยู่ สิบแปดต่อศูนย์ แล้วก็อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกแล้วครับ
ป้าปุ้ยระวังงงงงง ขอรับแทนยาย คุกกี้โอ้ยเป็นไงบ้างอะ
สิบเก้าประตูต่อศูนย์แล้วครับโอ้ยแล้วก็หมดเวลาในช่วงครึ่งแรกพอดี
ทำใจดีๆไว้นะคุกกี้
เออคือว่าเออโค้ชครับ ชีวิตคือการต่อสู้ เราต้องสู้อย่างมีความหวัง ฝันให้ไกลไปให้ถึงน้ำยังต้องพึ่งเรือเสือยังต้องพึ่งป่าน้ำมาปลากินมดอาน้ำลดมดกินปลาเช้ากิน
พยาบาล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 
แล้วมันเป็นแบบนี้อาชัยโยโฮฮิวเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับคือว่าอีตาคนนี้แกเป็นคนไข้หนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้านนะครับ
หมายความว่าโค้ชของเรา
อุ้ยตายโค้ชเหรอเอาอีกแล้วสิมาเที่ยวหลอกชาวบ้านว่าเป็นโค้ชเหรียญทองสิบหกสมัยซ้อนอะไรนั่นอีกแล้วละสิอีตาเนี่ย
ชีวิตคือการต่อสู้
ต่อสู้ไป ต่อสู้ในโรงพยาบาล
ทุกทุกคน ทุกคนพร้อมที่จะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะหรือยัง
เออคุกกี้คือว่า
ใครนะที่สุด ของที่สุดโอ้
พวกเธออย่าเพิ่งท้อนะ ฉันดีใจมากเลยนะ ที่ได้มาเตะบอลกับพวกเธอ ช่วงเวลาที่เราฝึกซ้อมอยู่ด้วยกัน มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ฉันรู้ว่าพวกเราอะเล่นบอลกันไม่เก่ง แข่งกับทีมแชมป์โลกก็ไม่มีทางชนะ แต่แค่ได้ร่วมทีมกับพวกเธอ ฉันก็มีความสุขมากแล้ว พวกเธออย่ายอมแพ้นะ
คุกกี้งั้นจะมัวรออะไรแล้วเอาไปเตะบอลกันเลยพวกเรา
โซ โซ อ่อย
เข้าสู่ครึ่งหลังแล้วครับ
ลุยเลยพวกเรา
โอ้โหลูกนี้กรรมการของเราไม่ให้ฟาวล์ครับทีมโรงเรียนประถมแองเจิลโดนยิงประตูไปอีกแล้ว รู้สึกจะเชียร์ไม่ขึ้นจริงๆนะครับเนี่ย
คราวต่อไปต้องเป็นประตูของพวกเราบ้างละ
อ้าวแหมเกมสูงอีกแล้วเหรอเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งนาทีจะหมดเวลาแล้วครับ
พยายามให้ถึงวินาทีสุดท้ายนะทุกคน
โอ้โหทั้งสองทีมบุกเข้าหากันเต็มกำลัง
อ้าวส่งมาให้ไก่จันเหรอ
ไอ้ยาไม่ได้เชื่อ
ว้าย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  นี่แน่ ถ้าไม้ตาย ลูกมงพี่ค่ะ ไอ้ หน้าถลายลงดินแทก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  ฮะ ฮะ ฮะ
ไม่น่าเชื่อครับทีมโรงเรียนประถมแองเจิลตีไข่แตกในนาทีสุดท้ายได้อย่างเฉียบเฉียบเลย
พวกลืออย่าเสียใจไปสิทีมเราชนะนะ ทีมเราชนะ
เขาเป็นเพื่อนฉันเพื่อนฉัน
และแล้วการแข่งขันฟุตบอลก็จบลง ถึงแม้ว่าทีมโฟร์แองจี้ของเราจะแพ้ แต่ด้วยน้ำใจนักกีฬา การแข่งขันครั้งนี้ก็ชนะใจทุกๆคนได้เหมือนกัน น้องๆเห็นด้วยใช่ไหมล่ะคะ